นี่คันจั่งซี้ข่อยมักกิน นี่ขามันสิเป็นอวกลวกจั่งซี้แหม อืม คันขาแบบนี้อ่อนซ้อนคักเนี่ย เต็มแล้วค่ะ ไปตัดขาบ้านเฮาหนาวแหม หนาวมือ หนาวมือหนาวหน้าค่ะ มันอากาศเย็น ลมแฮงมื้อนี้ เพิ่นก็อันมักกินดอกเห็ดแม่นบ่คะ แต่ว่าข่อยมักกินขา โอ้ ใบไม้ร่วงแล้วมันอันเริ่มเก็บยากเนาะ เหลียวบ่เห็นแหมจ้ะ ต้องย่างมาใกล้ๆอีหลีจั่งเหลียวเห็นแหมค่ะ มันบ่คืออัน อันป่าแบบเก็บง่ายๆแบบมีมอดมีหยังนั่น เห็นแต่ขา เหลียวไปไกลๆก็เห็นขาจั่งซี้นะ อันนี้มาฮอดไกลๆแล้วจั่งเห็นแหม นี่ บ่เห็นเด้อค่ะ มันสีเดียวกันกับใบไม้แหม สายตาอันวัยรุ่นซะละบาดนี้ มื้อนี้อากาศเย็นเด้อค่ะ มือแข็งแล้วเดะ เห็นแดดว่ามันสิอุ่นบ่แม่น ป๊าด อยากห่างแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ขาสั้นแบบนี้ ขาสั้นแบบนี้ข้อยผัดบ่มักเก็บ โอ้ ได้เล็มเอาเด้อบัดนี้ เล็มนำก้นเขาเจ้า ขาปานอันผักบุ้งแหมค่ะ ผักบุ้งบ้านเราที่ใส่เย็นตาโฟน่ะ มันกรอบไหมคะ เพื่ออันข้อยฟ้าวแหมค่ะ ข้อยก็เก็บแบบลวกๆ โอ้ย ขาสั้น มื้อนี้หนาวกว่าเมื่อวาน อืม คันมันหลายแบบนี้ก็ลาวเอาปานถอนหญ้า แต่ว่าข่อยกินข่อยกินขามันเพราะว่าข่อยเอาไปเฮ็ดอันสุกี้แหมค่ะ ก็ลางทีก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ย่างเล็มนำก้นเขาเจ้าเอา ดอกสองดอกไปเรื่อยๆ แต่เก่าป่านี่กองอาญะตั่ว อืม ขาสั้น ขาสั้นแบบนี้ข่อยบ่ค่อยมัก ห่างจักหน่อยล่ะแหมพี่น้อง อัน อันนี้มานำตามเก็บตามฮอยเจ้าของ กับฮอยผู้อื่นที่เขาเจ้าเก็บไว้แล้ว เขาเจ้าเก็บไปแล้วนะ ที่แรกมานั่นได้เว้นซุมอันดอกน้อยๆไว้ บัดนี้อันอยากห่างๆจักหน่อยล่ะ แต่กี้เป็นพืชเลยเต็มป่าเลย เห็ดมันอันมาป่าหม้องเก่าแหมค่ะ มันอยากห่างจักหน่อยล่ะ ดอกบานๆจั่งซี้ข่อยข่อยว่ามันหยาบแหมค่ะ ขามันหยาบ คือกินแล้วมันบ่มักหั้นนะ มักแต่อันซุมเกิดใหม่ใหม่อ่อนอ่อน นี่มันอยากเป็นขาหยาบ คันขาหยาบแบบนี้นี่มันก็ดึงง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่มักกินแหม อันนี้เอามาแล้วเนาะ ก็เอา เอาไปนำซะซั้น ซุมเกิดใหม่ใหม่เนี่ย ขาเพิ่นต่างกันอยู่เดะ นี่